วันนี้จะเดินทางมาทำบุญที่วัดไกลกังวล อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะคะ ตรงนี้ก็มีนกยูงลำแพนอยู่สถานที่ด้านนอก ที่จะเดินทางเข้าไปมีสถานที่มีน้ำตก ลมเย็นมากเลย และสถานที่ถ้ำที่มีรอยพระพุทธบาท อยู่ในที่นี่นะคะ สถานที่คนเดินทางมาท่องเที่ยวมาเยอะมากที่ไปวันนั้นก็จะเป็นช่วงวันเข้าพรรษาพอดีเลย ในจุดนี้ก็จะมีสถานที่กราบไหว้ขอพรแปะแผ่นทอง สถานที่นี้คนมาไม่ขาดสายเลย วัดไกลกังวล อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท สถานที่ก็จะมีพระมีรอยพระพุทธบาท แล้วก็อธิษฐานขอพร แล้วก็จะมีจุดตรงนี้ก็จะมีการไหว้ขอพร ทางด้านข้างในนะ ก็จะมีบรรยากาศ ขอพรอธิษฐานที่เราต้องการ มีโอกาสมาเดินทางมาท่องเที่ยวนะ ในความร่มเย็นมากอยู่ฝั่งด้านนอก แล้วด้านข้างนอกเลยก็จะมีมีสวนสัตว์ก็มีสัตว์แต่เยอะมากเลยแต่ไม่ได้จอด ไม่ได้จอดก็จะมีทำบุญอย่างเดียวในจุดที่มีกวางมีอะไรด้านนอกเลยด้านด้านที่จะลงจากเขาตรงนี้ก็จะมีกวางมีนกยูงลำแพนมีเยอะเลย แต่เราก็ได้เก็บแต่ภาพนี้มาเพราะรีบรีบกลับพิจิตรไงเพราะกลัวจะเย็นก่อนเดี๋ยวเลยรีบ ก็จะมีพามาชมบรรยากาศในถ้ำมีจุดรอยพุทธบาท มีสามจุดใหญ่ที่ให้คนมากราบไหว้ขอพร แล้วก็มีการแปะแผ่นทองนะ แล้วก็วันนั้นที่ไปก็ไปทำบุญ หล่อ ถวายเรียกแผ่นทอง มีเขาทำพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ด้านตรงนู้นแต่ไม่ได้เดินทางไปถ่าย แล้วก็ ร่วมทำบุญเป็นดวงตาของ พระพุทธเจ้าอะไรสักอย่างที่เขาให้นั้นให้ทำแล้วก็ทำแล้วก็ อันนี้ก็จะเดินทางลงสถานที่ทางขึ้นทางลงอันนี้ จุดนี้นะมีโอกาสไปเที่ยวเที่ยวกันนะคะ